สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ สิบ แอดมินก็ให้อยู่ที่ สอง กับ สาม นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมมา ศูนย์สาม ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบพิเศษนะผม สองสาม ตัวเด่นนะครับผม สำหรับในรอบปกติ สองสอง แอดมินให้ระวังเบิ้ลนะผมสำหรับเมื่อวาน มา สองสอง ในรอบปกติ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ ศูนย์สี่ และก็รอบ วี ไอ พี นะครับผมสายวิ่งสายรูดได้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง หนึ่งมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด สองมีสองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด และก็สองแปด สำหรับตัวกันนะครับผม สามเจ็ด สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม สามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปด ห้าสองศูนย์แล้วก็สามสองห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ